ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยมปัญหามากมายปะปนชีวิตมันวุ่นวายสับสนจะยากดีมีจนก็ต้องนิมนต์หลวงตา หลวงตา มหาชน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 
หลวงตาครับ หลวงตาให้พวกเราไปกับหลวงตานะครับ ถ้าพวกนั้นมันย้อนกลับมาพวกเราแย่แน่ครับ ผมสองคนขอไปด้วยนะครับ
ไม่มีทางครับหลวงตาครับมันเป็นภาระครับ
แสดงว่ายอดกลัวตัวเองจะลำบาก และปล่อยเด็กสองคนให้ตกอยู่ในอันตรายหลวงตาว่า เองน่ะควรจะอยู่ที่นี่มากกว่า
พี่ต้องช่วยแก้วนะอย่าส่งแก้วกลับไปอยู่กับพวกมันเลย เพื่อนแก้วก็หนีออกมาเหมือนกันตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้
งั้นหนูไปกับพี่นะ
ยินดีเป็นอย่างมากที่ท่านมาเยี่ยมถึงที่วัด Welcome Welcome
เออคือหลวงพี่ครับ เรื่องอะไรมาว่าพวกเรามีเวรมีกรรมล่ะครับ
ไม่ได้ว่า มันเป็นภาษาอังกฤษ Welcome เนี่ยแปลว่ายินดีต้อนรับ
Welcome to Thailand
อืม
นี่แสดงว่าท่านน้อยฝึกซ้อมภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมไปเป็นพระธรรมทูตใช่ไหมครับ
โอ้ no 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 ที่ผมซ้อมไว้เนี่ยนะ ผมจะไปจาริกแสวงบุญ ที่เนปาลแล้วก็ที่อินเดียนู่นนะ
โอ้โหหลวงพี่ครับหลวงพี่นี่ in trend น่าดูเลยนะครับ
อืม หลวงพี่ ลูกศิษย์หลวงพี่เนี่ยนะ มีตั้งแต่เด็กน้อย จนแก่เฮือกเลยนะ
คืออย่างนี้ครับพระน้อย เด็กๆมันเพิ่งมาอยู่กับผมแต่ครั้นจะให้ตามธุดงค์ไปด้วยก็คงไม่ไหวก็เลยอยากจะมาขอพึ่งฝากไว้ที่วัดนี่สักระยะหนึ่ง
โอ้ หมายพระพุทธเจ้า โอ้ย จะให้ผมไปเผยแผ่ศาสนาเนี่ยก็ไม่ถอย จะสร้างโบสถ์สร้างวิหารก็ไม่เคยหวั่น แต่จะให้มันเลี้ยงเด็กเนี่ย มันน่าเบื่อหน่ายจริงๆอ่ะโอ้ย no no no
ครับไม่เป็นไรผมเข้าใจ นะครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่รบกวนเดี๋ยวเราจะพาเด็กไปฝากไว้ที่อื่นก็ได้นะครับไปยอดเนน
เดี๋ยว wait a minute รอหน่อยรอหน่อย sit down please sit down sit down please อืม
Sit down แปลว่านั่งลง Pick up ว่ายืนขึ้น
Stand up
กราบขอบพระคุณครับ
คือผมก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่รับเด็กไว้สักหน่อย
เอ่อหลวงพี่หมายความว่าไงครับ
คือผมเนี่ยไม่ถนัดเลี้ยงเด็ก แต่ใจจริงอะนะ ผมอยากจะไปกราบสังเวชนียสถานสักสามสี่เดือน อืม อ๋อ สรุปว่า
ว่า
ผมฝากวัดไว้กับหลวงพี่แล้วกัน แล้วก็แถมหลานผมที่เป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่อีกคนนึงโอ้โหอะไรมันช่างเหมาะเจาะอย่างนี้ เข้าท่าจริงๆเลยสาธุสาธุ very good very good โอเคนะหลวงพี่นะ
แค่สองก็ปวดหัวแล้ว
ใช่
ที่มีเพิ่มไม่ฆ่าตัวตายหรอพวกเราอะ
โอ้โห
นี่ไอบอลครับที่บ้านมันอะมีตังค์แต่ดุมาก ที่มันหนีออกจากบ้านก็เพราะพ่อแม่มันสั่งให้ลดอาหาร และห้ามไม่ให้มันเอาขยะเข้าบ้าน มันชอบสะสมของครับ เห็นอะไรตกหล่นไม่ได้ไอบอลน่ะเก็บหมดเลย พ่อแม่มันครับถึงขนาดล่ามโซ่ไม่ให้มันออกจากบ้าน แต่พอมันหลุดออกมาได้ มันก็เลยไม่กลับไปอีกเลยครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
เอาขึ้นมา
อยากได้ใช่ปะณเดชน์ ก่อน อยากได้ใช่ปะล่ะ เขามาเอาเด้
เอามา เอาขึ้นมา
ได้ก็มาเอาเองดิ อย่าแกล้งเพื่อนเรานะ อยากมีเรื่องใช่ไหมหมูตันณเดชน์ปะกรณ์ ลุย
แก้วแก้วเป็นไงบ้างกลับมาได้ไง
มีคนช่วยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
สวย เจ็บ สเปคเโอ้ โอ้ โอ้เจ็บหัว โอ้ยโอ้ยเร็วเลย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกันนี่ล่ะไอ้เจ๋ง เผลอไปไม่ได้เลยนะเองเนี่ย
เจ็บหัว
อ้าวอะไรกันวะเฮ้ย อ้าวเออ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  เออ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 
โยมจามาได้ไง
สวัสดีครับหลวงตาเออ พอดีผู้กองกำลังไปตามหาหลวงตาพอดีเลยครับ
อ้าวนี่แล้วทำไม มีเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะเด็กมาจากไหนเยอะแยะไปหมด
อินเนี่ยมันมารังแกพวกหนูก่อนค่ะ
นี่แก้วเพื่อนผมมันหนีออกมาได้แล้วครับหลวงตา
บังเอิญผู้กองไปเจอน้องผู้หญิงคนนี้ครับเห็นว่าจะพามาฝากกับหลวงตาครับ
อ๋อ อ๋อนี่ครับแม่ไอตัวแสบเนี่ยไอเจ๋งหลานผมเอง ฟ้าเธอม้าเธอมันตายหมดแล้วอืมอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ ฝากให้ดูแลด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไปไปไปเข้าไปเข้าไปเอออยู่ให้ดีๆนะพวกเองอย่าดื้อล่ะผมไปละ <laughs> บายบาย
เออหลวงพี่ครับคือไม่ตอบครับเลย
โอ้โห หลวงตา ดูหน้าตาแต่ละคนนะครับ นี่ถ้าอยู่รวมกันนรกแตกแน่ๆ รู้แล้วจะซิกอะไรนักหนาแล้ว
หลวงตา มหาชนหลวงตา มหาชน หลวงตา มหาชนหลวงตา มหาชน
ไม่ได้เลือกเอามานี่ ทำตามสัญญาด้วย
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ปฏิบัติ
หนึ่งสองสามสี่ห้า จะรู้เรื่องไหมเนี่ย ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน มานี่ อ่านจดหมายให้ฟังหน่อยนี่ ไม่ใช่ข้าอ่านไม่ออก ข้าลืมเอาแว่นมา
งั้นเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง
เออ เขาเขียนว่าไงวะ
ผี อาคม
นะ เฮ้ย โดนว่าข้าเป็นผีเหรอ
ฉันฉัน ยายา
โอ้ยทุนหัวของบ่าว นี่เป็นห่วง นี่ให้มันฉันยาเลยอุ้ยนวล
หอมไหมจ๊ะ
หอมสิจ๊ะ
เฮ้ยเนน นี่มันรูปนวลจันทร์นี่
ก็ใช่ไงสิ
เนนเก็บไว้ทำไม
เฮ้ยเขาเก็บไว้นานแล้ว
จริงหรือเปล่า
ไปอ้วนไปเล่นกับเพื่อนก่อน
ไอ้เนนถ้าจำไม่ผิดนี่รู้สึกว่านวลจันทร์เนี่ยเขามีผัวแล้วไม่ใช่
ไอ้โง่เขาเลิกกันแล้วโว้ย
เลิกแล้ว
อ้าว
โอ้มีหน้าละเนนถึงจีวรร้อนอยากสึกนักอยากสึกหนาเนี่ย
ธรรมดาเว้ย
ฉันจะบอกหลวงตา
ไอ้ยอด
บอกเรื่องอะไร
เออคือ ไม่มีครับ
มีครับ
มีเหรอมีก็ว่าไปยอดมีอะไร
ยอด ได้โปรด please
หลวงตาครับ คือว่า
คืออะไร
ได้โปรด please
ไอเด็กพวกนี้อ่านหนังสือไม่ออกหลวงตา
โตเป็นวัวเป็นควายยังอ่านหนังสือไม่ออกอีก เออหลวงตาหลวงตา
ไม่เก็บ
อืม งานของพวกเรา ไม่ใช่แค่ดูแลเด็กอย่างเดียวซะแล้วนะเนี่ย
ร้านนี้มีแต่สินค้าถูกใจ โอ้จะบวช น้ำปานะสักกล่องฮะ <laughs> เท่าไหร่ครับ
สิบบาทจ้ะ
เออเจ๊ขอถามอะไรหน่อยนะ ว่าแถวเนี้ยมีที่ตรงไหนทำเลดีๆให้เช่าไหม
ทำเลดีๆให้เช่า อ๋อ ในตลาดอะจ้ะเห็นมีอยู่หลายร้านลองเข้าไปดูสิจ๊ะ
เออเออเออเดี๋ยวฉันจะไปดูก่อนนะ
จ้ะ
ขอบใจมากนะเออ
จ้ะ
หลวงตาครับ ผมขอซื้อเสื้อผ้าสักตัวสองตัวได้ไหมครับผมผมก็เก่าหมดแล้วครับหลวงตาครับ
อืมก็ได้ยอดแต่ว่าจะซื้ออะไรก็เลือกหน่อยนะไม่ใช่ว่าเราอยากได้แล้วก็ซื้อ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 จนไม่มีเงินเหลือจะเก็บ
เก็บสิครับหลวงตาครับผมเป็นคนมัธยัสถ์นะครับเนี่ยในกระเป๋ามีตั้งสามร้อยแปดสิบครับหลวงตา
อืมเงินเนี่ยมันสำคัญที่เราใช้ เริ่มเสียแต่วันนี้ที่จะเก็บเงินอย่าผัดวันประกันพรุ่งเข้าใจไหม
ครับหลวงตา
อืม
หลวงตาครับ งั้นผมขอไปติดตามเรื่องที่แก๊งลักพาตัวเด็กที่โรงพักก่อนนะครับ
ได้ผู้กองตามสบายเลยเดี๋ยวหลวงตาก็จะเลือกซื้อหนังสือไปให้เด็กหัดอ่านที่วัดเหมือนกัน
ดีครับหลวงตา ลาครับ
อืมทำเลดีจริงๆราคาก็ไม่แพงอืมดีฉันจะได้เปิดร้านขายไก่ขยายกิจการให้เจ้าปัดมัน ตกลงเอาตามนี้นะจ้า สวัสดีจ้าจ้าจ้า เออ หลวงตาโอ้โห ตามหาอยู่พอดีครับหลวงตา โอ้ยโชคดีจริงๆได้บวชแน่แล้วเรา
อ๋อโยมโป่งจะบวชเหรอโอ้หลวงตาขออนุโมทนาสาธุด้วย
ก็จะมาบวชกับหลวงตานั่นแหละ
ฮะบวชกับหลวงตา
นี่นี่ผมเตรียมนี่ท่องขานนาคได้แล้วครับกะจะบวชสักสิบวัน
อ่ะทำไมเร่งรีบบวชนักล่ะ
ก็เคราะห์ไม่ดีหลวงตา ตกอุบาทพระเพลิง ต้องบวชแล้วก็ออกธุดงค์ครับหลวงตา
อ๋อ บวชสะเดาะเคราะห์ บวชล้างซวย
โอ้ยดวงเริ่มจะดีแล้ว งั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมซื้อเครื่องบวชเลยนะครับหลวงตา
ช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามตีชอกระเชยคู่กันยอหญิงโสภาดอเออเออยอดอะไร ไอ้พวกหัวหงิกงองอเนี่ยยายข้าอ่านเลยเดี๋ยวอายเด็กมัน
โอเค อ่ะเด็กๆตอบสิ นี่ตัวอะไร ตัวอะไร
ตัวอะไร
ตอบสิ
ตอบเลย
กูคุยกับใครวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเด็กๆมาทางนี้ ไอ้แก้ว อันนี้ตัวอะไร
ไม่บอกหรอกให้งง
โอ้โหเดี๋ยวก็ต่อยล่วงศาลา ตอบมา
ต่อปักตัก
สวยใส แต่ไร้สมองอ่ะ
ทำไมทำไมจะอ้วกแล้วแกตอบได้เหรอ
เออมามา ตัวอะไร
ทอมันโทนมโตข้างเดียวใช่ไหมเนน
ใช่ทางคุณโทหน้าขาว เอาท่อผู้เฒ่าไม่มอง นอนเองเดินย่ำดอเด็กเอาตั้งนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงท้อทุ่งแบกคนทหารอดทน
ทอทงตาบอดแฮ่ มันใช้เวลาเล่นไหมเนี่ยเก็บมาเลย โอ้โหไอ้อ้วน อันนี้อะไร
หมูสับ
โอ้โหไม่ใช่ซาลาเปาเขาถามว่าตัวเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอะไร
เนรู้ก็ตอบไปสิเริ่มได้ติ๊ก
เออ เอาคือเรียกไอ้ไอ้
ติ๊กตักติ๊ก
เคยเห็นละครละครไทยเขาเรียกเขาเรียกว่าโอ้ยหมดเวลาเร็วจังเลยคือว่าจะขอตัวช่วย
ติ๊กตักติ๊กตักแล้วหมดเวลา
สนุกมากไหมเนนไปเล่นกับมันทำไมเนี่ยฮะ
เห็นมันเล่นไม่เล่นเดี๋ยวโกรธ
ไม่ได้เรื่อง ไอ้ลัง ไอ้ลัง ตัวอะไร
โอ้ย ตำรวจชดาไงครับ
เออถูกต้อง
ผมถามจริงๆเหรอครับเมื่อไหร่จะหมดเวลาครับเนี่ย
ทำไม
ฮะผมอยากเรียนเลขจะตายอยู่แล้ว
ก็รู้ไงแต่ตอนนี้มันเป็นวิชาอะไรภาษาไทยไม่ใช่หรือไอ้ลัง เลขก็คือเลขให้เรียนวิชาไหนก็คือวิชานั้นอย่าเรื่องมากเข้าใจหรือเปล่า ตัวต่อไป ไอ้อะไรวะ
หมดเวลาแล้วพักกลางวันได้
เย้ อ้าวเดี๋ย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 วเฮ้ยไอ้พวกลิงกลับมาก่อนยังไม่หมดเวลากลับมา
ปล่อยปล่อยมันเลยมันจะไปไหนก็ช่างมันไป ไปเรียกว่าทำไมปวดหัว
หลวงตาว่านะเว้ย
ก็ไม่เป็นไร ผมรับผิดชอบเองเนนบอกว่าเนนเป็นคนปล่อยมันไปก็แค่นั้นแหละ
เออก็เท่านั้นแหละข้าบอกไปไอ้ยอด
หลวงตา มหาชนหลวงตา มหาชน หลวงตา มหาชนหลวงตา มหาช
ซองหนึ่งซอง
น
ยองยองฉี่
I am sorry จักรจี้หัวใจ
ไอแอมตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ เอ็งว่าข้าไอ้หมูอ้วน
แกไม่ใช่หมาหรอกแกมันคางคกมากกว่า
เฮ้ย เฮ้ยแจ๊คแจ๊คเอาอีกแล้ว
มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้วไอ้เด็กพวกนี้มันแรงจริงๆเลยเนี่ย
ตีกันจริงๆแล้วตีกันตลอด
ห้ามก็ไม่ฟังดื้อก็ดื้อ
เน่สวัสดีจ้าพี่ยอดสวัสดีจ้า
เลยแบบเนี้ย
น้องปัด มาได้ไงอ่ะมาหาพี่ยอดเหรอครับ
ใครอะสวยจัง
เฮ้ย
พี่ชื่อปัดจ้ะเมื่อกี้หลวงตาบอกให้พี่มาสอนพวกเราน่ะ อ้าวเด็กๆนั่งให้เรียบร้อยกันหน่อยสิ
โอ้ยไม่มีทางหรอกครับน้องปัดครับไอ้พวกเนี้ยซนอย่างกับลิงครับไม่มีทางที่มันจะนั่งเป็นที่เป็นทางได้หรอกครับดูสินะแต่ มันนั่งเรียบร้อยได้ไงวะเนน
อ้ายยอดข้าว่าน้ำปัดเนี่ยต้องมีมนต์มหาละรวยแน่เอ็งดูดูไอ้อ้วนดูไอ้อ้วนนั่นนั่งมองตาไม่กระพริบเลยอะ
เยอะไปเยอะไป
อ่าหลวงตา
พบครูปัดหรือยัง
พบแล้วครับ
เป็นยังไง ชอบไหม
ชอบครับผมรักเลยครับ
โอ้โหรักเลยครับ
ถ้าชอบและรักก็ต้องตั้งใจเรียนให้ดีๆนะครับ
ครับ
หนูแก้วต่อไปนี้หนูไปนอนเป็นเพื่อนครูปัดนะ ครูปัดจะได้สอนจะได้ช่วยนะ
ค่ะหลวงตา ช้าจัง
ไอ้ยอดไอ้ยอดมีใจเต้นเนี่ยด้วยตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ดูไอ้อ้วน เต้นมากอีกแล้วดูเต้นใหญ่เลย
ต้องเอาไอ้สามตัวกลับไปให้ได้ ไม่งั้นเราเดือดร้อนแน่ อันนี้มันเป็นสาขาสองครับหลวงตาช่วยแผ่เมตตามหานิยมให้ขายดีหน่อยนะครับ
<laughs> โยมโปง หลวงตาไม่มีอะไรจะแผ่ให้หรอก นี่จะขายดีหรือไม่ดีมันก็อยู่ที่ฝีมือของโยมโปง และที่สำคัญมันต้องใช้ของดีมีคุณภาพ และคำนึงถึงสุขภาพของผู้บริโภคให้มากๆ
ครับ สาขานี้ที่ผมเปิดเนี่ยก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับหลวงตาก็อยากให้เจ้าปัดเนี่ยมันมีงานทำอยู่ใกล้ๆผมระหว่างที่ผมบวชนะครับ
อืมดีละดีละปัดจะได้ช่วยสอนเด็กในวัดได้สะดวก นะ
จานระวัง
เป็นไรไหมพ่อ
เอ้ย ไก่จะจิกปองตายบนปากโอ่งเจ้าคำในเวรครับหลวงตามันเล่นงานผมอีกแล้วครับให้ผมบวชนะครับไม่งั้นเขาเอาผมตายแน่
โอ้โหโยมโปง มันอาจจะวางไม่ดีแค่ลมพัดนิดเดียวมันก็เซได้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
โอ้โหไม่ธรรมชาติไม่เท่านั้นแล้วครับหลวงตาโอ้โห เนี่ยเป็นเพราะลมเพลมพัดแน่ๆเมื่อวานจิ้งจกตกใส่ แล้วก็แมวดำวิ่งผ่าน รองเท้าก็ขาดโอ้โหหลายอย่างเลยครับหลวงตาครับ
โยมโปงก็แมวมันมีขามันวิ่งไปไหนมันก็เรื่องของแมวจิ้งจกมันเดินไปมันอยากจะตกมันก็ตกมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่แล้วรองเท้าพ่อมันก็เก่ามากแล้วมันก็ต้องมีพังกันบ้างแหละพ่อ
เออ ให้ผมบวชนะครับหลวงตาเอาสองวันก็ยังดีครับ
โยมโปงอย่าเพิ่งบวชตอนนี้เลย ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจขายไก่ให้ดีไม่ดีกว่าเหรอหืม
ตายก่อนนะเด็กกว่าจะได้บวชโธ่ สิทธิกริยะ ถ้าจะป้องกันเจ้ากรรมนายเวร คนวันพุธหาบุรุษในเครื่องแบบมาเบี่ยงกรรมได้แยบคายที่เจ็บหายกลับกลายดี คนในเครื่องแบบ
เอาอย่างนี้ ถ้าโยมป่องกลัว ก็เอาผู้กองวอนมาอยู่เป็นเพื่อนไม่ดีกว่าเหรอ
ดีดี
ดีไหม
ดีดีดีครับดีครับดีครับ
ได้ครับหลวงตา
หากคุณขยันเหมือนมด รับประกันว่าชาตินี้ไม่มีวันอดตาย
แก้วปิ้งปลากินกันบอลลังหากระดาษมาเพิ่มเร็ว
เราว่าต้องหาอะไรมาบังนมแล้วล่ะ
นี่ไงรองเท้าเขาห่อทิชชู่ทิ้งแล้ว
เนี่ยจะทำอะไรเนี่ยฮะ
จะทำอะไรเองดูเลย
ใจเย็นๆสิ
มันเผาลูกนวล
ก็แค่ลูก
ไอเด็กนรก
ไม่พอหรอกไม่พอหรอกมันต้องตีด้วย
ไอ้ยอดไอ้พูดเมื่อกี้เนี่ยใจร้ายกับเด็กทำไม
ขอมอบให้เนรและยอดเป็นคนคอยดูว่าเด็กคนไหนทำผิดแล้วมาบอกหลวงตา
โอ้ย
หลวงตา มหาชนหลวงตา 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 มหาชน